เธอออกได้ไหมเอากล้องได้นิดนึงปะเธอโผล่หัวมาตรงไหล่เหรอ เห็นปะ
ไหนอะ
เนี่ยน่ะอยู่อย่ามาอ๋อ <laughs> อยู่เหมือนตัวเนี่ยเมียแคทอะ
ทำอะไรอะ พยายามโผล่ในกล้องหากล้อง
ฝากบอกคิดถึงเจนเฮ้ยมีคนฝากบอกคิดถึง
I miss you สิ่งที่เดียวที่ฉันคิดถึงคือผักตอนเนี้ย
ของผลไม้กรอบ
จ้องมันอยู่
เธออยากกินไหมอะ
อยากกิน
เอาไปกินเลย
Yeah ผัก
เฮ้ยน้องมีน <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีแต่เห็นหน้าเธอปุ๊บหายดี
น้องมีกินปะ ไม่อร่อยกินเลย มันเป็นของที่อร่อยที่สุด มันติดฟันอะ
คุณคุณเหลือให้ผมทานด้วยครับ
เหลือสิ่งที่คุณชอบ
ถามแฟนคลับให้หน่อยว่าซื้อของอะไรพี่ฟอร์ดีอ่ะพี่ฟอร์ไม่ยอมบอกพวกเรา
เฮ้ย มาเอาอะไร ก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไร มาเอาอะไร
มาถามทุกคนว่าพี่ฟอร์อยากได้อะไรพี่ฟอร์ไม่ยอมบอกพวกเรา
ก็พี่ฟอไม่รู้ว่าพี่ฟออยากได้อะไร
หนูกับน้องมีน่ะนั่งหากันเยอะมาก
ไม่รู้อ่ะ
ผักอบกรอบหนึ่งกิโล
บอกแล้วว่าคิดไม่ออกก็โอนตังมา เดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวซื้อเอง
น้องมีน เราซื้ออะไรให้พี่ฟอร์
ทำ เขียนเป็นเช็คอะเอาเช็คอะ สิบล้าน โอ้ย โอเค
เช็คไหม
เช็คเช็ค เช็ค
ลูครับอย่าลีอย่า อย่าแม่แม่บอกว่าอย่าไง
ใช่เลยอ่ะ
ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเรื่องจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอ
แองเจิลให้ของขวัญโดยการขอเป็นแฟนเหรอ อะไรไม่ใช่ซะหน่อย นางเดินมาไอ้นี่แล้วเฉลย แองเจิลเดินมาเฉลยว่า เอิ่มแองเจิลซื้อผักอบกรอบให้หนึ่งกิโล แต่ว่ามันยังไม่มาส่ง วันนี้ก็ว่าพูดถึงผักอบกรอบทั้งวันว่าเมื่อไหร่ผักอบกรอบจะส่ง เมื่อไหร่จะมาส่ง เมื่อไหร่จะมาส่ง ตอนแรกเราก็นึกว่าอ๋ออยากกินอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆน้องซื้อมาให้ อือฮึ
รักก็เท่านั้นแค่เธอคนที่สำคัญขอยื่นมือไปให้เธอเท่านั้น